สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกับหยกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะหยกก็มีรถนะคะมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้ค่ะลูกค้า All New Ford Everest ค่ะ สองจุดศูนย์ Titanium นะคะ สอง ดับเบิลยู ดี นะคะ ตัวขับ สอง นะคะสำหรับตัวรถค่ะ ปี สองพันยี่สิบสอง จดใช้งานปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ มาในราคานะคะเพียง หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ตัวรถเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวหยกจะพาไปรับชมพร้อมกันเลยนะคะ ก็สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นตัวรถสีน้ำตาลนะคะ ตัวป้ายทะเบียนขออนุญาตคืนเจ้าของเก่านะคะ ในส่วนของตัวรถเป็นรถบ้านอีกเช่นเคยนะคะ รถเพิ่งเข้ามาถึงกันเลยนะคะ ตัวกระจังหน้าสไตล์รังผึ้งค่ะ มาพร้อมกับเป็นตัวโลโก้ฟอร์ดอยู่ตรงกลางเนาะ แล้วก็มีกล้องให้ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ตัวไฟหน้านะคะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็มีไฟ Daytime ให้นะคะ ในส่วนของไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี เช่นกันนะคะ ตัวนี้ก็มีเซ็นเซอร์นะคะให้รอบคันเลยนะคะ ในส่วนของตัวยางค่ะ เป็นยางกู๊ดเยียร์ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ดอกยางแน่นๆ พร้อมใช้งานนะคะ มาพร้อมกับตัวแม็กเดิมๆนะคะ ขอบ ยี่สิบ ออกโรงงานนะคะ ตัวกระจกเขาจะมีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวนะคะ แล้วก็มีตัวกล้องนะคะ มองข้างให้ค่ะ รวมไปถึงมีตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือนออกนอกเลนให้ด้วยนะคะ ทางด้านของตัวอ่า มือเปิดนะคะ ตัวนี้เป็นโครเมียมค่ะ มี smart keyless ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะสำหรับตัวภายในนะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะสำหรับตัว Ford Everest คันนี้นะคะ ตัวกระจกเป็นออโต้ไฟฟ้าสี่บานค่ะ central lock มีมาให้นะคะ มี push start ให้นะคะ แล้วก็ทางด้านพวงมาลัยเป็น multifunction แบบสี่ก้านนะคะ ก็สามารถเพิ่มเสียงได้ลดเสียงได้รับสายวางสายได้นะคะ ใต้พวงมาลัยมีแอร์แบ็กนะคะ แล้วก็ ส่วนตัวเรือนไมล์นะคะ คันนี้อยู่ที่ สามหมื่นหกพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ตัวหน้าจอ touch screen นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับตัวแอร์แบบออโต้นะคะ ทางด้านของตัวเกียร์เขาเป็นออโต้เช่นกันนะคะ มีช่องให้สำหรับ วางแก้วกาแฟต่างๆให้สองช่องนะคะ แล้วก็มีเป็นตัวเบรกมือนะคะกันลื่นไถลกันลื่นสะบัดให้ parking sensor รอบคันนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าได้เป็นรถบ้านสภาพสวยๆ รถเจ็ดที่นั่งแบบนี้นะคะ ลูกค้า รถเดิมๆเลยนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ตัวรถสีน้ำตาลนะคะ ก็ ลูกค้าหารถไว้เที่ยวไว้ใช้งานนะคะ เข้ามาดูหน้างานได้เลยนะคะ ภายในสะอาดสะอ้านตัวเบาะไม่ยับไม่ช้ำนะคะ ตัวเบาะเป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็มีที่ชาร์จแบตให้นะคะ ตัวนี้สามารถปรับแอร์ได้นะคะ แล้วก็ด้านบนของเขานะคะ ก็มีสลูปบานใหญ่ให้เลยนะคะสำหรับตัว Ford Everest นะคะ ลูกค้าดอกยางแน่นๆพร้อมใช้งานเลยนะคะ ทั้งสี่เส้นเลยนะคะสงกรานต์นี้คืออพร้อมใช้งานสุดๆนะคะ ก็ หาเป็นรุ่นไหนอยู่นะคะ ลูกค้ามีทั้งตัวขับสองและขับสี่นั่นเองนะคะ ก็ด้านหลังของเขานะคะ ชุดยางอะไหล่อยู่ครบนะคะ แล้วก็ เซ็นเซอร์มีให้สี่ตัวนะคะ ด้านหลังมาพร้อมกับตัวกล้องมองหลังและตัวประตูนะคะ เป็นไฟฟ้าออโต้แบบนี้เลยนะคะสำหรับตัว Ford Everest คันนี้นะคะ ภายในเกลี้ยงๆนะคะ สะอาดสะอ้านไม่มีรอยขีดข่วนนะตัวเพดานนะคะ แล้วก็แอร์เราเขามีให้รอบคันนะคะสำหรับตัว Ford Everest นะคะ ลูกค้าสามารถพับเบาะระนาบนะคะ เรียกได้ว่านอนได้เลยนะคะ ตัวนี้เอาไปแคมปิ้งเอาไปปิกนิกก็คือตอบโจทย์เหมือนกันนะคะ เหมาะมากๆนะคะสำหรับไว้ใช้งานรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งแบบนี้ค่ะ ลูกค้าอ่าตัวเบาะคือสะอ่าสะอาดสะอ้านแบบนี้เนาะไม่ยับไม่ช้ำนะคะ ก็ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าทั้งฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าได้เป็นตัว New All New Ford Everest นะคะ ตัว Next Gen เลยนะคะ ก็มาในราคา หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถนัดดูรถหน้างานได้ค่ะ หรือลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ เรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นนะคะ ทั่วไทยเลยค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ โทรสายโดยตรงไม่ผ่านนายหน้าค่ะ โทร ศูนย์ หก ห้า ค่ะ ห้า สี่ เก้า ห้า สอง เก้า หก ค่ะ กับเซลล์หยกนะคะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งรายละเอียดตัวรถไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยค่ะสำหรับวันนี้หยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ